การจัดประชุม จี ยี่สิบ ที่แคว้นแคชเมียร์ของประเทศอินเดียต้องเผชิญการคว่ำบาตรจากประเทศจีนและซาอุดิอาระเบียนะคะ และมีการประท้วงที่ปากีสถานด้วยค่ะ ชาวปากีสถานหลายร้อยคนรวมตัวประท้วงการตัดสินใจของอินเดียที่จะจัดประชุมรับผู้นำประเทศในกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่แคชเมียร์ พื้นที่พิพาทระหว่างอินเดียและปากีสถาน โดยอินเดียอ้างว่าการตัดสินใจดังกล่าวเป็นไปเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศ ขณะที่จีนและซาอุดิอาระเบียออกมา ออกมาคว่ำบาตรอินเดีย โดยไม่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ตำรวจคุมตัวคนขับรถบรรทุกที่ก่อเหตุพุ่งชนแนวกั้นบริเวณจัตุรัสลาฟาแยตใกล้กับทำเนียบขาวในช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน รายงานพบธงสัญลักษณ์สวัสติกะภายในรถบรรทุก ไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ องค์การอวกาศของจีนรายงานว่ายานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมเสินโจว สิบหก ถูกย้ายไปยังพื้นที่ปล่อยในศูนย์ปล่อยดาวเทียม จิ่วเฉวียนทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ และพร้อมที่จะส่งขึ้นสู่อวกาศภายในเดือนนี้ค่ะ